แพนด้านะคะตำเผ็ดๆหอยแครงตำเผ็ดๆจ้ามารับแล้ว
พรุ่งนี้มีออเดอร์เช้า ไก่สี่สิบไม้ ตำน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะคะ แซ่บๆจ้า สวัสดียามเช้าครับผมเช้านี้นะครับออเดอร์รัวๆครับสามสิบไม้ ไปทำบุญนะจ๊ะ สามสิบไม้ครับผม ออเดอร์เช้านี้ครับลูกค้าสั่งไปทำบุญนะครับ ทางร้านเรามีน้ำจิ้มแจ่วมอบให้ด้วยนะครับ แซ่บๆนัวๆน่า น่าทานไหมล่ะครับเนี่ย น้ำจิ้มแจ่ว แซ่บๆเลยจ้า รับออเดอร์ไก่ย่างนะคะ แม่ค้าคนสวยตำอะไรจ้า
ตำแตง
แม่ค้าคนสวยตำแตงเหรอคะ
ตำแตงยั่วๆค่ะ
ตำแตงยั่วๆนะคะใส่บาตรค่ะ ตำแตงเยอะๆใส่บาตรค่ะ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้อากาศเช้านี้เย็นสบาย ฝนตกนะจ๊ะ บรรยากาศรอบข้าง สนใจติดต่อได้นะคะตากแคนซอยสิบสองค่ะ สั่งฟู้ดแพนด้าก็ได้ ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย นะ มีบริการส่งถึงที่ค่ะ ไก่ย่างร้อนๆยั่วๆเลยจ้า
ค่ะอย่าลืมเลยอยากจะได้อยากจะกินอยากจะตะกินตำแซ่บๆนะคะมีเบิดบ่ว่าจะเป็นทางตำหอยแครงตำปูมาตำทะเลตำร่วมเมียดนะตำสักกระเบือยันเรือโลกเพิ่นว่าตำระเบิดก็มีเด้อตำตาตำตาระเบิดตำตาเปิดเพิ่นว่ามีครบทุกอย่างแล้วล่ะจ้าไปได้เด้อจ้าเด้ออยู่ที่นะคะตาดแคนซอยสิบสองจ้าเจนี่เป็นคนตำซื้อร้านซื้อเจกุกตำสิ่งนะจ๊ะสนใจอย่าลืมก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อนะคะไปบ่ได้นะคะฝนตกฟ้าห้องนะคะจะฮักสิไปจังใดกะย่านเปียกคือกันนะคะโทรสั่งเลยค่ะทางฟู้ดแพนด้าเพิ่นฟู้ดแพนด้านะคะเขามีบริการรับส่งฮอดทีนะคะอย่าลืมนะคะคลิกเข้าไปพิมพ์เข้าไปซื้อคำว่าฟู้ดแพนด้านะจ๊ะจะบอผิดหวังอย่างแท้แน่นอนค่ะมีแต่ตำแสบๆแม่ค่ะสวยๆนะคะตำกระแสบเว้ากระมวลนะคะรอถาอยู่ตรงนั้นแหละนะคะอย่าลืมฝากไว้แน่ค่ะสำหรับร้านเจนี่ตำแสบเจกุกตำสิ่งเพิ่นว่าอยู่ตาดแค้นซอยสิบสองนะคะเนาะนึกถึงตำต้องที่นี่ละค่ะร้านเจ๊กุ๊กตำซิ่งเจนี่เป็นคนตำจ้า